สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ไอจะมาทำ topic ที่มีชื่อว่าใครกันที่ไม่ยอมรับความจริงว่าเขาอะตกหลุมรักคุณนะคะ เริ่มกันเลยนะ ไอจะใช้ไพ่สำรับแรกนะคะ เช็คตัวตนของเขาว่าเขาเป็นคนแบบไหน พลังงานสองเหรียญ The Hermit The Tower สามถ้วย เด็กถือไม้ ใต้สำรับ สี่ถ้วยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ชาวราศีกัน ธาตุดินเล็กน้อยนะคะ พฤษภกันมังกร ไอมีความรู้สึกว่าบางความสัมพันธ์นะ เหมือนกับเขาคนนี้ค่ะ มีอะไรที่เขาอยากดูแลไว้ทั้งสองอะอยากเก็บไว้ทั้งสอง ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็คืออยากเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ทั้งสองคน อีกคนก็เข้าสังคมเก่ง อีกคนก็อยู่ในโหมดนักวิชาการ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกคนใดคนหนึ่งอ่ะ เขาจะไม่เหลือใครเลย เขาจึงอยากเก็บไว้ทั้งสองคน แล้วเขาก็ เหมือนกับ กำลังหาจุดสมดุลให้กับตัวเองอะค่ะ โดยการที่ ให้คนอื่นมาเติมเต็มให้กับตัวเอง ขอแค่นี้ไม่ขออะไรมากกว่านี้ เป็นความรู้สึกแบบนี้ เขาชอบคนที่ มีความรู้ความสามารถเก่ง ฉลาด เก็บตัว ไม่ยุ่งกับใคร แนวอาร์ตเนี่ยเขาชอบมากเลย แล้วอีกในบุคลิกหนึ่งก็คือเขาชอบมากเลย คนที่เข้าสังคมเก่ง สังสรรค์เก่ง ตามแฟชั่น ไม่หลุดเทรนด์ เขาอาจจะเป็นคนที่สองบุคลิกก็ได้นะ มีสองบุคลิก แต่ไม่ใช่เป็นไบโพล่านะ เขาก็เลยได้พบเจอโลกสองใบอะค่ะ ชอบคนนี้ก็ชอบ อีกคนก็ชอบเหมือนกัน เข้ากับเขาได้ทั้งสองคน เขาเลือก เขาอยากเก็บไว้ทั้งสอง เขาจะไม่เลือกแค่คนใดคนหนึ่ง แล้วเขาเป็นคนที่รักจริงด้วยนะรักทั้งคู่เลยนะคะคนคนนี้ รักเท่าๆกันด้วย เหมือนกับถ้าเขารู้สึก ไม่ได้ดั่งใจกับอีกคนหนึ่งเขาก็ไปหาอีกคนหนึ่งนะคะถ้าอีกคนหนึ่งอารมณ์ไม่ดีใส่เขาเขาก็ไปพักพิงใจกับอีกคนหนึ่ง พลังงานของเขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าคนเจ้าชู้หรือคนหลายใจแต่ว่ามันบังเอิญว่า เขา แต่เขาจริงใจด้วยนะจริงใจทั้งสองฝ่ายทั้งคู่เลยเขาให้ความรักให้เท่าๆกันเลย รักทั้งคู่นะคะรักทั้งสองเหรียญ อย่าเก็บไว้ไม่ขอเยอะกว่านี้ไม่เอาแล้วพอแค่นี้พอ นี่คือพลังงานของเขา แล้วทีนี้ แต่เขา ไอมีความรู้สึกว่า เขาจะ ไม่ยอมบอกนะคะเขาจะไม่ยอมบอกให้คนทั้งสองฝ่ายรู้ว่าเขารู้สึกดีๆกับคนทั้งสองฝ่าย แอบเก็บไว้แอบหาข้อมูลแอบเรียนรู้ ด้วยตัวของตัวเองอะค่ะเรียนรู้แต่ละฝ่ายด้วยตัวเอง จะไม่บอกให้ฝ่าย A รู้ว่าชอบฝ่าย B จะไม่บอกให้ฝ่าย B รู้ว่าชอบฝ่าย A หรือไม่ขนาดชอบฝ่าย A เขาก็ยังไม่บอกให้ฝ่าย A รู้เลยชอบฝ่าย B เขา ก็ไม่บอกให้ฝ่าย B รู้เลยตกหลุมรัก ตกหลุมรักไหมคือชอบทั้งคู่อะค่ะ หาข้อมูลอยู่นะคะเหมือนเลือกยังไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครดีอะค่ะ ชั่งใจอยู่นี่คือพลังงานของเขาอะค่ะ ทีนี้ ไอจะมาดูว่า เขากับคุณเนี่ยเคยมีปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบไหน คุณดูเร่าร้อนในสายตาเขานะคุณไปปลุกอารมณ์เขาให้มีความรู้สึก active ให้มีแรงบันดาลใจให้มีความสุขให้มีความสนุก มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะดีลงานกันเป็นลูกค้าก็ได้เหมือนกันเป็น เจ้านายลูกน้อง ไพ่งานขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อัศวินไม้ Temperance The Star 10ไม้ การงานทำให้คุณกับเขาเดินทางมาพบกัน ใต้สำรับนะคะ ได้ สามไม้ขนาดใต้สำรับยังเป็นสามไม้เลย อยากเก็บไว้ทั้งสองคนนะคะถ้าไม่รวมเขาก็คือเนี่ยมีสองไม้ขนาบข้างเขานะคะ อยากไปด้วยกันทั้งคู่ในอนาคต อีกคนเป็นมือขวาอีกคนก็เป็นมือซ้ายที่มีความสามารถ เท่าเทียมกันแต่อาจจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันอีกฝ่ายไม่มีแต่อีกฝ่ายมี ส่วนอีกฝ่ายรู้สึกว่าโดดเด่นด้านนี้แต่อีกฝ่ายก็คือโดดเด่นแบบแตกต่างกันนะคะ มีความสามารถเก่งทั้งคู่แต่มีความสามารถที่โดดเด่นต่างกัน ลึกๆเขาอะยังอยากเก็บไว้อยู่แต่ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็คือ คุณเป็นคนที่ดู เลอค่ามีคุณค่ามากและอยู่สูงมากด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของ ฐานะการงานการเงินชื่อเสียงแบบนี้ก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆเลยแต่ เขาเข้าถึงคุณได้อะ เขาอยู่ใกล้คุณมากเลย จะเอื้อมก็เอื้อมได้นะ แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่กล้าเอื้อม นะคะเพราะว่ากลัวอีกฝ่ายจะรู้ ลักษณะของคุณเป็นคนที่ มี อารมณ์วุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากนะคะ ไม่เป็นคนงี่เง่าไม่เอาแต่ใจเป็นคนที่สดใสเป็นคนที่นิ่งเป็น เย็นได้แล้วก็มีความเซ็กซี่เร่าร้อนได้ด้วยนะคะมีทั้งความเย็น The Star มีทั้งความเร่าร้อนซึ่งเป็นอัศวินไม้อยู่ตรงกลางก็คือ Temperance แล้วก็คือคุณ balance คุณมีทุกอย่างทำงานเก่งทำงานหนักสู้งานลุยนะคะตัวผอมๆบางคนเนี่ยค่ะอาจจะเป็นคนที่ตัวเล็กๆผอมๆแต่ ทำงานเก่งมากด้วยมีวิสัยทัศน์กว้างไกลคือเขาจะไม่แบกไงคะเขาจะมีให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาช่วยเขาแบกภาระมาจัดการนะคะ10ไม้ใน ไพ่สำรับนี้คือจัดการเก่งจัดการงานเก่งครบจบบริบูรณ์ โชคชะตานำพาคุณกับเขามาเจอกันมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้อง มีเรื่องทาง ดีลงานอาจจะเป็นในเรื่องของทางมีชื่อเสียง คุณอาจจะเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นในสังกัดใดสังกัดหนึ่งนะคะองค์กร สถานที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็แล้วแต่ ซึ่งเขามองว่าคุณ ดึงดูดเขาไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกภายในจิตใจด้วยอารมณ์ดีด้วยนะคะ เขามีความสุขนะเขามองไปถึงอนาคตเลยอะ กับตัวคุณนะคะ โดยเอางานเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ลึกๆภายในใจแล้วอะมีเราเท่านั้นมีคุณกับไออะรู้ว่าเขาตกหลุมรักคุณ อยากจะเก็บคุณไว้แต่ไม่บอกไม่กล้าบอก แล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมรับว่าตัวเองตกหลุมรักคุณน่ะ ขอไพ่สำรับนี้นะช่วยบอกหน่อย ช่วยบอกทีนะ ใบเดียว เจ็ดถ้วยว่าแล้วไงเลือกไม่ได้ เลือกยากอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่ The Emperor ไม่คุณก็เขาอะค่ะมีตำแหน่งที่มีหน้ามีตาทางสังคมมากเลยอะ มี power มาก ถ้าทำอะไรหลุดนิดหน่อยนะเป็นเรื่องเลยนะอาจจะเป็นเหตุนี้ก็ได้นะที่ทำให้เขาแบบ <coughs> ได้แต่แอบเก็บความรู้สึกดีๆไว้ข้างในอะตกหลุมรักคุณแล้วไม่กล้ายังไม่กล้าบอกอะ เพราะว่าไม่คุณก็เขาอะอยู่ในจุดที่ ต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นแบบอย่าง ต้องเป็นลีดต้องเป็นผู้นำอาจจะไม่มีเวลาให้กัน แสดงถึงชาวต่างชาติได้เช่นกันนะคะหรือผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่มากตำแหน่งสูงมากเลยอะระดับนายพลนายพันไปเลยนะเนี่ย The Emperor นายพลน่ะ ถ้าเป็นคุณหมอก็ระดับ ผู้บริหาร The Death เนี่ยซึ่งทำให้เขาเข้าถึงยาก เขาเข้าถึงคุณยากจะเอื้อมก็เอื้อมได้อะ แต่ ยังไม่กล้าเอื้อมยังไม่The Star ก็ไพ่ใบใหญ่ The Emperor ก็ไพ่ใบใหญ่ดังนั้นน้ำหนักคุณต้องคู่อะค่ะดูสูสีกันแต่เพราะมันมีอะไรที่มาคั่นกลางที่ทำให้ยังแตะกันไม่ถึง บางคนนะคะไม่มีเวลาให้กันเลยนะคะอีกคนอาจจะเข้างานตอนกลางคืนอีกคนก็ เข้างานตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานเป็นกะแล้วไม่มีเวลาให้กันไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้กันเลยแต่รู้ว่าแบบ เขาตกหลุมรักคุณแต่หาเวลาที่จะเจอกันกับคุณเนี่ยยากมากเลยเจ็ดถ้วยเนี่ยตีในลักษณะหนึ่งก็อาจจะเหมือนกับว่า เขายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องทำอยู่ก็ได้ก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปลงหลักปักฐานกับใครยังไม่อยากให้ใคร ยังไม่อยากฝากความหวังไว้กับใครว่าตัวเองจะพาคนนั้นไปรอดอะค่ะ เหมือนงานเยอะอะค่ะ หกถ้วย คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนสมัยอนุบาลเลยก็ได้นะ ใต้สำรับได้ Tower นะคะ ความรู้สึกของไอนะ Tower เนี่ยก็คือความรู้สึกมาเองนะเหมือนกับว่า คุณกับเขาอ่ะ บางทีก็เหมือนอยากจะจบอยากจะลืมกันนะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ความผูกพันมันก็เด่นชัดขึ้นมาอีก ลืมไม่ได้อะค่ะอยากจบก็จบไม่ได้เพราะว่ายังมีสายใยเชื่อมกันอยู่ เขาไม่ยอมรับว่าเขาตกหลุมรักคุณอะเขา คือทำไมเขาถึงแบบไม่ยอมรับว่าเขาตกหลุมรักคุณมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องมีโปรเจกต์ด้วยหรือมีตัวเลือกอย่างที่ไอบอกว่าอาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ซึ่งเขาพิจารณาอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดี นะคะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณกับเขาเข้าถึงกันยาก อาจจะเป็นในเรื่องของอีกคนนึงทำงานในช่วงเวลากลางคืนอีกคนนึงทำช่วงบ่ายทำช่วงเช้าแต่มีความผูกพันกัน อยากจะจบอยากจะเอาคุณออกจากหัวก็ทำไม่ได้ มันเหมือนกับมีอะไรมาจุดให้ ต้องนึกถึงคุณให้คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าโดยตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากด้วยไม่เหมือนใครด้วยอะ คนที่เป็นนิสัยแบบ temperance นะเป็นคนที่หายากมากนะมีทุกอย่างในตัวค่ะ มีทั้งความเย็นมีทั้งความอบอุ่นมีทั้งความนุ่มนวล เนี่ยค่ะ Tower ทำไมไอถึงบอกว่า เอาออกจากหัวไม่ได้มีความเป็น Devil มาขยาย Tower ผูกพันกันมา บางคนนะคะถ้าบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็น กรรม <laughs> ที่จะต้องมาพบเจอกันอันนี้ถ้าตีไปในเรื่องที่แบบว่า negative นะ ยังไงก็ต้องมาเจอกันแล้วก็ทำให้ต้องเรียนรู้หรือเติบโตใน มี The Death ขึ้นมาเติบโตในด้านจิตวิญญาณแบบนี้ก็ได้เติบโตในเรื่องของการใช้ชีวิตว่าจะเอายังไงต่อเราจะอยู่กับปัจจุบันหรือเราจะมีอดีตเข้ามาทำให้ เรามีแรงผลักดันในการดำเนินชีวิต เพราะว่าเวลาที่เขาเห็นคุณแล้วเขามีความรู้สึกกระตือรือร้นไงคะ ถ้าอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคน เก่งนะเป็นนักวิชาการแต่ขาดรสชาติอะไรแบบนี้อันนี้ไอยกตัวอย่างว่าทุกวันนี้นักวิชาการก็ไม่ได้ เป็นนักวิชาการจ๋าแบบแว่นหนาๆอีกต่อไปแล้วนักวิชาการสมัยนี้แบบ แต่งตัวเท่ๆแต่งแบบใส่ยีนขาดแล้วก็สะพายย่ามเยอะแยะนะคะแบบแต่งตัวน่ารักน่ารักของเขาใส่เอี้ยมแบบนี้เป็นนักวิชาการบางทีคนดูไม่ออกเลย แต่ อันนี้คือไอในยกตัวอย่างในสมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นสไตล์เรียบร้อยเรียบแบบเรียบจริงๆเป็นผู้ดีเป็นคือทำอาหารทำงานบ้านเป็นแม่บ้านหรือเป็นพ่อบ้านได้สมบูรณ์แบบแต่อีกฝั่งก็คือมีความเร่าร้อนมีความเซ็กซี่มีความฉลาดมีความทันคนเปรี้ยวเข้าสังคมได้เอาตัวรอดฉลาดเลี้ยงตัวเองได้อะไรแบบนี้ ก็เลยคือเขาขาดนะคะ เขาขาดสิ่งนี้ เขาขาดอะไรที่มาทำให้เขารู้สึกกระตือรือร้น เนี่ยเขาถึง ตกหลุมรักคุณแล้วก็แบบ ไม่ยอมรับว่าตัวเองอะตกหลุมรัก เพราะว่าหลอกตัวเองอยู่ว่าการมีหน้ามีตาทางสังคมเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ใช่หรอก แค่ความผูกพันอะไรเงี้ยค่ะ แค่แบบอะไรอารมณ์วูบวาบเฉยๆ คงไม่ใช่อ่ะ แต่ไพ่อะบอกว่า มากกว่านั้นน่ะ เขา คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่ยอมรับเวลาที่มีคุณโผล่ขึ้นมาในหัวเขา เขาก็ออกไปหานู่นนี่ทำเพื่อที่จะลืม แต่ลืมได้ไหมก็ไม่ได้อีก แล้วก็มี เพราะว่าตัวเองก็ยังอยากรู้ความเป็นไปในชีวิตของคุณอยู่ดีเนี่ย หลอกตัวเองนะคะ คนคนนี้ เพราะว่าเขาอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะค่ะ ตกหลุมรักคนในเวลาที่ผิด แล้วเขาจะเอายังไงต่อไปนะ เรามาดูกัน ถ้าให้ไอเดานะ <laughs> ไอว่าเขาไม่ทำอะไรอะแต่เรามาดูไพ่ก่อน ไพ่อาจจะบอกในทางตรงกันข้ามก็ได้ เขาจะทำอะไรต่อไปคะ เขาจะ take action ไหม เขาจะเข้ามาในรูปแบบไหน หรือไม่ทำอะไรเลย แน่ ไพ่ บอกว่า6เหรียญ ไพ่บอกว่า The Sun ไอ้ขอให้เขาคนนี้เป็นคนโสดนะ ไอ้เชียร์คุณนะ ไอ้อยู่ข้างคุณนะ The World Queen ดาบ 5เหรียญ เนี่ยคุณได้จัดเมน แม้เขาจะไม่อยากจะทำอะไรนะ แต่ว่า มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างอะค่ะ ซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้น มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น โดยที่คุณกับเขาไม่รู้ตัว แต่ต้องได้มาช่วยเหลือกันนะคะ เขาจะได้เข้ามา ช่วยเหลือคุณ หรือไม่ก็แกล้งเป็นขอความช่วยเหลือคุณนะคะ แกล้งเข้ามาอ้ออ้อแอะแอะทำแบบ innocent ใกล้ๆตัวคุณนะคะ ให้คุณได้ลื่นไหลไปกับเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนดุก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะมาในมาดของถ้าเขาเป็นเจ้านายคุณนะคะ เขาก็จะมาในมาดของ ในเรื่องของคำสั่งนะคะ ในเรื่องของขอความช่วยเหลือแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณทำอันนี้ให้หน่อยได้ไหม แต่คุณก็ปฏิเสธไม่ได้ถ้าเขาเป็นหัวหน้า หรือถ้าคุณเป็นหัวหน้าเขา เขาก็จะมาอ้อแอแอใกล้ๆคุณแล้วก็ขอความช่วยเหลือคุณนะคะ ขาดแคลนขาดตรงนู้นตรงนี้ขอคนไปช่วยหน่อยได้ไหมหรือขออุปกรณ์ไปช่วยหน่อยได้ไหมช่วยติดต่อช่วย contact ช่วยประสานงานด้านอินเทอร์เน็ตนะคะเหมือนกับติดต่ออีกฝ่ายหนึ่งได้ไหมช่วยดีลกับชาวต่างชาตินี้ได้ไหมอาจจะต้องใช้ภาษาหรือเขาอาจจะให้คุณไปเป็นล่ามให้หรือใช้ภาษา อังกฤษหรือภาษาที่2ที่3เป็นสื่อกลางในการดีลกับลูกค้าซึ่งเขาขาดคนในลักษณะนี้เขาอาจจะดึงคุณไปช่วยงานเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายท้ายสุดไอจะถามว่าล้วงลึกไปเลยนะว่าความรู้สึกที่เขามีกับคุณน่ะ เขารู้สึกยังไง คุณเขารู้สึกแบบว่าอยากฮิวอะค่ะเหมือนเขาต้องแบบ ไม่ได้มี บางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นต่อหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขา ให้เราเห็นก็ได้นะเขาจะอาจจะมี อยู่ในครอบครัวที่ กดดันนะคะเป็นความคาดหวังเป็นที่พึ่งของครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วคนอื่นหวังในตัวเขาสูงอะไรเงี้ยเวลาเราเห็นเขายิ้มหรือหัวเราะแต่เบื้องหลังเขาอาจจะเครียดก็ได้ ดังนั้นเวลาที่เขาอยู่กับคุณอะ มันเหมือนเขาได้รักษาบาดแผล ทางอารมณ์นะคะ อยากใช้เวลาอยากได้เวลารู้สึกว่าเวลามีค่าไอมีความรู้สึกว่าเวลาเขามีค่ามากๆเลยเวลาที่เขาอยู่กับคุณ เนี่ยคุณเหมือนบ้าน เขามีความรู้สึกว่าคุณเหมือนบ้านเป็นที่พักพิงเป็นที่อุ่นใจอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยอะค่ะ อยู่ด้วยแล้วไม่ต้องเกรงทำอะไรก็ได้สบายสบาย ขอใบเดียวค่ะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตเข้ามาสอนเขาให้เขาได้รู้อีกด้านหนึ่งของชีวิตเวลาที่เขานึกถึงคุณ เหมือนคุณมีบางอย่างที่เขาไม่มีแล้วเขาได้เรียนรู้จากคุณคุณเป็นเหมือนกับ มาสอนเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะอาจจะเป็นคำพูดของคุณอาจจะเป็นการกระทำของคุณ เนี่ยค่ะไกด์มาอีกแล้วนะคะ คุณเหมือนกับบางทีก็เหมือนกับผู้นำทางนะคะแล้วก็คือเขารู้สึกแบบใต้สำรับมันนะรู้สึก ไว้เนื้อเชื่อใจคุณ เชื่อใจ ไม่ว่าคุณจะพูดจะทำยังไงจะทำอะไรก็แล้วแต่นั่นนะคะเหมือนกับว่าเขาเชื่อใจคุณแล้วเวลาที่คุณแสดงอะไรออกไปหรือพูดอะไรออกไปเนี่ยเหมือนกับเขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วที่สำคัญคือคุณเหมือนบ้านน่ะคนที่มีความเหมือนบ้านก็คืออยากเจอทุกวันอยากอยู่ด้วยอยากนั่งพักด้วยอยากอ่านหนังสืออยู่ใกล้ๆอยากทานกาแฟอยาก จิบชาอยู่ใกล้ๆอยากคุยด้วยอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือความรู้สึกของเขา ก็จะประมาณนี้นะคะ Random นะ ขอให้คุณ ประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยนะคะ ไอขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้ไอนะคะ ขอบคุณจริงๆนะ เราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับ Random นี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ